วัสดีค่ะ
อยู่กับน้องหมี
หมีเกี๊ยว
ในช่องเกียมอีหมี่เกี๊ยว Channel
เกี๊ยมอีหมีเกี๊ยว Channel
วันนี้พวกเราจะมารีวิว นี่นะคะ น่าจะเป็น art toy ที่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ จะมีลาบูบูแล้วก็น้อง
พา มอลลี่ค่ะ
Molly Powerpuff Girl นะคะ แล้วก็มีน้องลาบูบู 400%นะคะ แล้วก็มีมอลลี่ 400%แต่เป็น Powerpuff Girl น้องลาบูบูน้องหมีจะไม่บอกนะคะ เรามาเริ่มแกะน้องลาบูบูกันก่อนนะคะ จะได้ให้ทุกคนนะคะ ไม่ตื่นเต้นเกินไป
ยกค่ะ อ้าว ไปประกาศ
นี่
อ้าว <laughs> สัตว์แก่จัง
น้องจะเป็นแบบลายเส้นนะคะ
ทุกคนเดี๋ยวน้องมีเกียวจะมาแกะว่านี้คืออะไร น่าจะเป็นการนะคะ
มันแข็งๆนะคะ แล้วก็เหมือนเขาทำด้วยกระดาษนะคะ อย่าขูดนะคะ
นี่
เกียรติบัตรน้องลาบูบู
ว้าย น้องลาบูบูก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ซี
Sketch Sketch 400%
นี่ค่ะ นี่อันนี้ของตัวน้องลาบูบู
เป็นน้องเมก้าลาบูบูนะคะแบบที่ใส่
ต่อไปก็จะมาแกะอันนี้นะคะ แต่ยัง
ไป ต่อไปจะเป็นมอลลี่นะคะ
ยกค่ะ
เทปมันแกะเลย
มาเดี๋ยวหนูแกะ
ไม่แกะละ แล้วมีแกยกฝั่งนี้ขึ้นก่อน นี่ แล้วก็เอาอีกมือนึงเอานี้ขึ้น อึ๊บ แล้วมีแกแกะเกียรติบัตร
ไปประกาศอีกแล้วค่ะ
เราได้ Blossom ค่ะ น้องจะมี Blossom นะคะแล้วก็จะมี Bubble แล้วก็มี
แล้วก็มีตัวเล็กด้วย
Buttercup นะคะ อุ้ย
จ้ะ มีตัวเล็กด้วย
นี่นะคะเรามีปืนอันจิ๋ว แล้วก็มีจิ๋ว แล้วก็มีอันใหญ่นะคะ 400% เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็จะแกะเทปนะคะ
แป๊บนึง
เราเริ่มทำตัวเล็กก่อนนะคะ
นี่เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดค่ะ
อันนี้เป็นหน้ากากนะคะ แล้วพอเปิดออกมาค่ะก็เป็นน้องมอลลี่นะคะ เดี๋ยวเพิ่งแกะตัวใหญ่นะคะ ตั้งไว้ก่อน เราทำตัวเล็กก่อนนะคะ
นี่ค่ะทุกคนน่ารักมาก แขนน่าจะขยับได้ด้วยนะคะ
กันชื้นก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ แล้วทุกคนลองย้อนไปดูคลิปแกะมอลลี่นะคะ มอลลี่ 400% ที่อยู่ข้างหลังน้องหมีกับน้องหมีนะคะ น้องหมีเธอตกใจเกี่ยวกับกันชื้นมากเลยนะคะ
โอ้ย
แล้วก็เราก็ได้ตัวซ้ำเป็นจูปิเตอร์นะคะ เขาแถมด้วยมันดีมาก ไป เราแกะปืนก่อนค่ะ แกะปืนก่อน แกะปืนก่อน
อ้าวน้องเคียวแกนี้แล้ว
แต่อย่าเพิ่งแกะออกมาหมดนะคะ เอาแค่นั้นพอค่ะ อันนั้นมันก็แกะปืน น้องพี่หมีจะรีวิว แล้วก็จะมีแขนสองข้างนะคะ แล้วก็จะมีข้างหลังด้วย
แกะไม่ได้ แกะไม่ได้อ่ะ แกะไม่ได้อ่ะ
แกะแขนของน้องแกะดี ปังปัง
ดูค่ะมันหมุนแขนได้ด้วย
นี่นะคะ
ตัวเล็กกับ อันนี้ตัวเล็กนะคะ
เท้าก็ยังหมุนได้เลยนะทุกคนแล้วก็
ไหน
หมวก
ขอลองหมุนหน่อย
หมุนข้างนี้นะคะ
ข้างนี้ แตงโอ้ยหนีบ เดี๋ยวน้องหมีแก้วจะใส่เอง
นี่แล้วก็มีอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม ลง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ
ปังปังปัง
ก็อย่าลืมกด
ไลค์ แชร์ Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบา
ปิว
ย ก็อย่าลืมกดใจคลิปวิดีโอและกด subscribe ด้วยนะคะ